แก้ไขตามอาการนะครับเครื่องนี้ ไม่ได้ฟิตร้อยนะครับเอาแค่ติดลูกค้าว่าเครื่องติดอยู่แล้วแต่จริงไม่ติดหรอกครับหัวฉีดตาย โอกาสติดไม่มีอยู่แล้วนะครับแต่ลูกค้าว่าติดมาแล้ว โอกาสติดยากครับหัวฉีดมันตายครับฟังเสียงครับ TH6 ประมาณนี้ครับ แก้ตามอาการนะครับผมก็ไม่ได้ดูร้อยนะครับไม่ได้รื้ออะไรเอาแค่ติด แล้วก็แต่แรงอัดเขาดีครับเครื่องนี้ ก็ได้เท่านี้นะครับประมาณนี้ครับมากกว่านี้ก็คงจะต้องรื้อเครื่อง นะครับเพราะว่ากาวนาแต่งมาแทบเละเทะไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองเร่งรอบให้ดูสักหน่อยหนึ่ง เรียบร้อยครับ ก็ไปเท่านี้นะครับเดี๋ยวลูกค้าไปแต่งเอาเองนะครับ สายเสรินมันขาดหมดนะครับ แต่งเองนะครับ เครื่องไม่ต้องถามว่าทิ้งไว้นานหรือไม่นานครับ ดูครับ นานเท่าไหนเราก็ทำนะครับ เครื่องตัวนี้ฟักมาหลายรอบแล้วนะเนี่ย มีเปลือกด้วยนะครับ ก็จบนะครับ ที่ไหนไม่จบที่รับจบตอนอาการก็รับนะครับแต่ไม่รับประกันว่าจะยาวไม่ยาวเครื่องนี้เปลี่ยนลูกปั๊มนะครับหัวฉีด ไม่งั้นไม่ติดครับมันตาย ติดแล้วครับนิ่งๆเลยโอเคครับ สังเกตนะครับล้อช่วยแรงเขาจะขยับ เดินหน้าถอยหลังลักษณะนี้นะครับ เนี่ยเดินหน้าถอยหลัง ลูกปืนมีปัญหา ไม่ลูกปืนก็บูทนะครับผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้บูทหรือลูกปืนนะครับแต่มันมีปัญหาแน่นอนขยับได้ โอเคครับ จบครับ TH7 TH6 ครับ ก๊อกเกิร์กเข้ามาครับ หยดไปหมดนะครับก็ซ่อมตามอาการครับก็ประมาณนี้ครับรับหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดู สาเหตุของมัน ของเครื่องนี้นะครับ มาดูเดี๋ยวผมมาให้ดูสาเหตุของมันนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเข็มแบ่งตัวเนี้ย มีปัญหา ถ้าใส่โอลิงใหญ่มานะครับอ้วนง่ายโอลิงมันอ้วนเนี่ยครับอ้วนเยอะเกินขอบ มันก็ทำให้การเข้าออกของเข็มนะครับ มีปัญหา ทำให้การเข้าออกของเข็มเนี่ยมีปัญหาเลยนะครับตัวนี้ ต้องเปลี่ยนตัวนี้คือผมเอาของเก่าใส่ให้นั่นแหละ ตอนนี้หมดแล้วนะครับของเก่าผมแล้วก็หัวฉีด ลูกค้าบอกว่าเครื่องตัวนี้ติดได้ เนี่ยนะครับติดได้ ยกยังไม่ออกเลยนะครับเนี่ยเอานิ้วดึงเนี่ยนะครับเนี่ย ดึงยังไม่ออกนะครับหัวฉีดตายนะครับหักด้วยตายด้วย ดูสภาพเลยครับบอกเครื่องติด ไม่มีทางติดได้แล้วครับหัวฉีด ตายนะครับ ลูกปั๊มท่านนะครับ ดูลูกปั๊มท่านนะครับ เนี่ยสึกหมดแล้วดูลายนะครับ เนี่ยดูลายเขาเสียหลวมหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนลูกปั๊มหัวฉีดติดแล้วก็แต่งกาวนา เท่าที่ผมเคยสอนไปอ่ะเท่านั้นแหละครับ จบครับ